ขอนอบน้อมแด่พระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งตรัสไว้ดีแล้ว ขอความสุข ความเจริญ แก่ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านที่ได้ รับ ฟังรับชม วันนี้อาตมาก็มีโอกาส ได้มาพูด ธรรมะ ที่อยู่กับชีวิตประจำวันของพวกเรา ดังนั้นคนเราเกิดมานี้เราก็ ต้องการความสุข เราไม่ชอบทุกข์เราเกลียดทุกข์เราชอบความสบาย แต่นี้ถ้าความสุขของเราเนี่ย มันก็มีอยู่สองอย่าง สุขกายกับสุขใจ สุขทางกายคือเราได้อาศัย ในเสนาสนะ เครื่องอุปโภคบริโภค ให้พวกเรานั้นสุขกาย แต่ถ้าเรามีความสุขกายแล้ว จิตใจเราหาความสุขไม่ได้ มันก็กลายเป็นแค่ ความสุขที่มันไม่จีรังยั่งยืน เพราะสุขของทางโลกนี้มันมีความเสื่อม ในหัวข้อที่ว่าอนิจจัง มันเป็นอนิจจังแล้ว มันเกิดอะไรก็เกิดความทุกข์ไง เมื่อเกิดความทุกข์แล้วเรา ที่ไม่สามารถที่จะไปบังคับบัญชา ความทุกข์อันนั้นได้หรือบางครั้ง เราก็ไม่สามารถจะบรรเทาทุกข์อันนั้นได้ นี่เราต้องทำอะไร ต้องทำใจแล้ว ทำใจมาเรียนรู้สัจธรรมความเป็นจริงที่พระเจ้าท่านบอกว่า ทุกข์ ควรกำหนดรู้แล้วก็ต้องทำให้แจ้งแล้วก็ต้องอยู่กับทุกข์อันนั้นได้ ฉะนั้นคนเกิดมา ก็มีอยู่สองอย่าง นะ รูปธรรมนามธรรม ก็คือเรื่องกายเรื่องจิตเท่านั้นเองใช่ไหม ทุกวันนี้เราขวนขวายกัน ขวนขวายอะไร เคยถามตัวเองไหมขวนขวายอะไร เพื่อให้กายมันสุขไง แต่บางครั้งคนเราก็สุขใจกับ ทรัพย์สินเงินทอง วัตถุสิ่งของ ความฟุ่มเฟ้อฟุ่มเฟือย ขาดหลัก มัธยัสถ์ แล้วในสภาพเวลานี้เราก็รู้กันดีเศรษฐกิจทั่วโลกความ เดือดร้อน ทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย อันนี้เรามีกรรม ร่วมกันแล้วในฐานะที่เราเป็นมนุษย์โลก เราไม่แบ่งแยก ว่า กรรมอันนี้ จะเป็นเฉพาะประเทศไทยเฉพาะยุโรปเฉพาะเอเชียเฉพาะแอฟริกาหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เมื่อเราเกิดมาเป็นมวลมนุษย์แล้วเนี่ย หลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรง สอน ให้เราเชื่อเรื่องกรรม ฉะนั้นเราเป็นคนไทยเราอยู่ประเทศไทยเรามีผู้นำทางด้านจิตใจ คือครูบาอาจารย์ แล้วเรามีสถาบัน ชาติศาสนา แล้วก็พระมหากษัตริย์ ฉะนั้นประเทศไทยจึงมีความสงบร่มเย็นถึงแม้ว่าจะมีวิกฤตการณ์อะไรผ่านเข้ามาแต่เราก็สามารถผ่านมันไปได้ แต่ว่า มนุษยโลกมวลมนุษย์ อีกหลายประเทศอีกหลายทวีปที่ยังต้องทนทุกข์ทรมาน อยู่กับความอดอยาก อยู่การที่ต้อง จะทำยังไงให้อยู่กับโลกใบนี้ได้ในปัจจุบันเศรษฐกิจก็พัง ธุรกิจทุกอย่างตอนนี้ สงบนิ่ง อันนี้แหละคนเรา พระเจ้าได้ตรัสเตือนไว้ว่าอย่าได้ประมาทในการใช้ชีวิตอย่าได้ประมาทในสังขารของเรา เพราะเรายังไม่แก่เรายังไม่เจ็บเรายังไม่ตายเรายังเป็นคนรวยเรา ไม่สามารถคล้ายๆกับว่าเรานั้นมีความมั่นคง บางคนเขาก็มีความมั่นคงเพราะอะไรเพราะเขารู้จักหลัก การใช้ชีวิต ดำเนิน ความภาคความเพียรวิริยะ ขันติ ฉะนั้นการภาคความเพียรเนี่ยถ้าอยู่ในทำนองของธรรมเนี่ย มันก็จะเป็นบุคคล ที่อยู่ในศีลในธรรม แต่ถ้าเราวิริยะภาคเพียรแล้วผิดศีลผิดธรรมเนี่ย ถามว่าธุรกิจเจริญได้ไหมเจริญได้ เพราะหลักความวิริยะไง ความอดทนอดกลั้นไง ความอดออมไง แต่ว่ามันจะถูกศีลถูกธรรมหรือเปล่า ยกตัวอย่างอย่างคน เคยพูดว่า คนนี้ก็ทำปาณาติบาต ฆ่าชีวิต ขายชีวิตฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแต่ทำไมเขารวยเอารวยเอา อันนั้นเป็นเรื่องของทางโลก แต่เมื่อเขาพ้นจากโลกนี้ไปแล้วถามว่ากรรมอันนั้นมันติดตามเขาไปไหมติดตาม ฉะนั้น กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเนี่ย เราก็ต้องให้มันสุจริตใช่ไหม อาชีพของเราก็ให้สุจริตสัมมาอาชีโวเนี่ย สำคัญที่สุดเลยแล้วถ้าเรามีศีลมีธรรมแล้วเรามีสัมมาอาชีโวแล้วเรามีเป็นคนที่ภาคเป็นคนที่เพียรเนี่ยเป็นคนที่อดออมอดทน นะ ไม่มีใครร่ำรวยได้ในวันเดียวหรอก ไม่มีใครได้สุขสบายมาก่อนหรอก มันต้องลำบากมาทั้งนั้นแหละโยมนะถามนักธุรกิจ ทุกคนทุกท่าน แต่ก่อนเขาก็เป็นธุรกิจเล็กๆแต่เพราะว่าความภาคความเพียรความอดทนนะ ล้มแล้วลุก ท้อแล้วไม่ถอย เพราะยังมีชีวิตอยู่ยังมีโอกาสยังมีลมหายใจอยู่ยังมีโอกาสอีกมากมาย เปิดโอกาสให้พวกเราเนี่ยได้สร้าง คุณงามความดีไว้ในจิตในใจ ฉะนั้นถ้าคนที่มีฐานะการเงิน ถ้ารู้จัก หาทรัพย์ที่ได้มาให้มันเป็นอริยทรัพย์อาตมาเชื่อได้ว่า ชาตินี้เขา พ้นแล้ว แต่บางคนบางท่านธุรกิจหรือนักธุรกิจบางท่าน ก็ ไม่ได้เน้นหนัก ก็ทำบ้างแต่ไม่ได้ทุ่มเททุ่มแรงทุ่มใจ เพราะเขายังขาดปัญญา ถ้าเขามีปัญญานะโยมแล้วเหมือนญาติโยมบางคนเนี่ยมีธุรกิจ ร่ำรวยแต่เขาก็ไม่จนใจนะไม่จนปัญญา นะอย่างตัวอย่างเราก็เห็นกันมากๆนะว่านักธุรกิจนะไปสร้างวัดสร้าง สถานปฏิบัติสร้างโรงพยาบาลอะไรเนี่ย นี่เขามีปัญญาที่ตัดความตระหนี่ถี่เหนียวออกไปจากจิตใจของเขาได้ แล้วถามว่าพวกเรามีปัญญากันไหมมีปัญญาแต่เราเคยเอามาใช้ไหม เรามีของดีอยู่มนุษย์เกิดมาแล้วต้องมีปัญญา มิฉะนั้นเราไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ตั้งแต่เราเป็นเด็กจนเติบโตวัยจนเรา สามารถสร้างได้รับการศึกษาเราเรียนจนสามารถสร้างครอบครัว จนปัจจุบันเราแก่เฒ่าแล้วเนี่ย เราก็ยังใช้ปัญญาที่จะทำยังไงให้เรานั้นดำรงชีวิตอยู่ได้ ดังนั้นปัญญามันก็มีสองอย่างปัญญาทางโลกกับปัญญาทางธรรมดังนั้นเราก็ต้องใช้ทั้งสองอย่าง แต่เมื่อเราพ้นวัยหรือพ้นโอกาส ที่จะใช้ปัญญาทางโลกแล้วเราก็หันมาใช้ปัญญาทางธรรม ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ เจริญสติ รู้ความคิดของตัวเอง รู้การกระทำของตัวเอง ดูจิตดูกาย ดูความสุขความทุกข์ของเราที่เกิดขึ้นทุกวันทุกวัน จากการที่เรามีลมหายใจเข้าลมหายใจออกของเราเนี่ย หายใจเข้ามันเป็นยังไงหายใจออกเป็นยังไงมันสุขหรือทุกข์ เมื่อเราทุกข์มีทุกขเวทนาโรคาพยาธิ มาเบียดเบียนเราก็พิจารณาเนี่ยพิจารณาอะไรพิจารณาลมเข้าที่มันทุกข์ลมออกก็เป็นทุกข์แต่ว่ามันทุกข์อะไรทุกข์กองสังขารร่างกายแต่ จิตสังขารเนี่ยมันไม่ทุกข์มันปรุงแต่ง เหมือนกันแต่มันปรุงแต่งไปเรื่องของบุญกุศลที่เราสะสมไว้ ฉะนั้นอย่าได้ประมาทนะ ยิ่งถ้าเรายังมีโอกาสยังเป็นคนหนุ่มคนสาวเนี่ย เราอย่าคิดว่า วัดวาไม่สำคัญศาสนาไม่สำคัญ บุญไม่สำคัญไม่ใช่ ยิ่งเรามีอายุน้อยเนี่ยเราก็สะสมไว้ ดึงปัญญาของเราที่มาใช้ทางโลกปัญญาที่จะคิดเอารัดเอาเปรียบคนอื่นปัญญาที่จะสร้างสรรค์ในสิ่งที่ทำให้ บ้านเมืองเจริญ ธุรกิจเจริญนั้น เราเอาปัญญาที่จะทำให้จิตใจของเราเจริญจิตใจของเรามีสุข ทำได้ นะวันหนึ่งคืนหนึ่ง เมื่อเราหมดธุรกิจของเราแล้วเรามีเวลาแล้วเราก็นั่งสงบหรือว่าขณะที่เราทำงาน มันเหน็ดมันเหนื่อยมันมีปัญหามากเราก็ นั่งสงบนิ่ง ทำจิตให้ว่าง ทำจิตให้เป็นหนึ่ง ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง ทำตัวเองให้เป็นอิสระทำจิตของตัวเราเนี่ยให้เป็นอิสระ ไม่มีเครื่องผูกรัดอะไรทั้งสิ้น ไม่จำเป็นต้องมานั่งสมาธิที่วัดหรอก ไม่จำเป็นต้องมานั่งหลับตาหรอก นั่งยังไงก็ได้แต่นั่งปล่อยวางความคิดในช่วงระยะ เพื่อจะได้เป็นได้ ให้จิตนั้นได้พักเป็นพลังจิต เมื่อเรามีพลังจิตมากๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นจิตตานุภาพ อานุภาพของจิตจิตที่มันมีฝ่ายในทางที่ดีฝ่ายในทางที่กุศล ไม่ทำบาป จิต ที่มันมีแต่ความฉลาดในการที่จะรักษาอัตภาพร่างกายของความเป็นมนุษย์ หรือเหนือกว่าความเป็นมนุษย์ ก็นี่แหละศีลและธรรมที่เราจะต้อง กระทำกัน ฉะนั้นเมื่อเรามีโอกาสแล้วเนี่ยโยมอย่าปล่อยโอกาสให้ล่วงเลยไป เพราะพระท่านก็บอกแล้วว่าวันคืนล่วงเลยไปล่วงเลยไปสังขารของเราก็ล่วงเลยไปทุก วินาทีในเวลามันก็กลืนกิน สังขารร่างกายของเราไปทุกวันทุกวันเนี่ยไม่สามารถกลับคืนขึ้นมาได้ ความหนุ่มความสาวความสามารถความแข็งแรงที่เราเคยมีเหมือนแต่ก่อนเนี่ยมันไม่เหมือนแล้ว เมื่อมันมีสภาพแบบนี้เราก็นึกถึง คำสอนที่ว่า นี่ไงคือความไม่เที่ยง ฉะนั้นถ้าเราคิดว่าความไม่เที่ยงมันเกิดขึ้นแก่เราแล้วเราต้องตั้งสติ พิจารณาธรรม สิ่งที่ไหนสิ่งอะไรที่เราเห็นก็สักแต่ว่าเห็นสิ่งไหนที่เราได้ฟังก็สักแต่ว่าฟังแต่ว่าให้เราตั้งสติมีสติระลึกรู้ มันมีอยู่สองอย่างท่านโยมที่เราจะต้อง คอยระมัดระวัง รักษากายของเราไม่ให้เจ็บไข้ได้ป่วย รักษาจิตรักษาใจของเรานั้น ไม่ให้สิ่งชั่วร้ายมาเข้าครอบงำจิตใจของเรา แล้วช่วงระยะเนี่ยโยมมันมีความวุ่นวาย นะทั้งโลกภายนอก ทั้งตัวเราเองทั้ง การเป็นอยู่ กับหมู่สังคมเนี่ยเพราะอะไร เพราะสิ่งที่เราต้องการมันไม่ได้ดังต้องการที่เราต้องการ ฉะนั้นเราก็เลยมาออกมาเรียกร้องความถูกต้องความต้องการของเรา ทีนี้ถ้าเราขาดสติเนี่ยบางทีเรา คิดว่าอันนี้เราทำถูกแล้ว แต่ว่าพวกมากลากไปเนี่ยบางครั้งมันก็ผิดพลาดนะโยม ฉะนั้นเราต้องใช้หลักคำสอน นะ ทำอะไรก็แล้วแต่ ให้มันอยู่ใน ศีลในธรรมไม่ละเมิดศีลไม่ละเมิดตัวเองไม่ละเมิดคนอื่นไม่ทำความเดือดร้อนให้คนอื่นและ ทำความเดือดร้อนให้แก่ตัวเราเอง แค่นี้เราอยู่ตรงไหนก็เป็นสุข สุขที่ว่าไม่ต้องอาศัยสิ่งของหรืออาศัยอะไรมาบำรุงบำเรอ จิตของเราสุขที่มันเกิดจากการที่เรานั้นได้ ทำภาวนา ให้เรารู้จักเจริญภาวนาเมื่อเรามีภาวนาแล้ว เจริญภาวนาแล้วก็เจริญจิตเจริญใจ ให้ไปอยู่ในทำนองของธรรมบุญทั้งหลายที่เราทำไว้นี่แหละ มันจะเป็นเครื่องประคับประคองเรา เป็นแสงสว่างนำทางเราไปสู่ โลกข้างหน้า ตราบใดที่เรายังเป็นมนุษย์ ยังมีกิเลสยังมีอาสวะ การเวียนว่ายตายเกิดของเรา ต้องมีแน่ จะเกิดในภพน้อยภพใหญ่ ภพที่สูงภพที่ต่ำก็อยู่ในปัจจุบันของความเป็นมนุษย์นี่แหละญาติโยมทั้งหลาย ฉะนั้นวันนี้อาตมาก็มีโอกาสได้มาพูดได้มาคุย ได้มาเสนอแนะ ให้พวกเรานั้นได้มีสติกันทำอะไรก็แล้วแต่ให้มีสติ แล้วก็ต้องมีหิริโอตตัปปะ ความเกรงกลัวความละอาย กับการทำสิ่งที่ดี ฉะนั้นทำความดี ต้องทำทั้งต่อหน้าและลับหลังการมีศีลก็ต้องมีศีลทั้งต่อหน้าและลับหลัง อย่าได้เป็นคนที่ บอกว่า อะไรมือถือสากปากถือศีลอย่าให้เข้าทำนอง สุภาษิตที่ว่า ฉะนั้นเวลาอาตมาก็ใช้เวลาพอสมควร นะเพราะว่าญาติโยมถ้าฟังมากแล้วบางที ไม่มีสมาธิ นะ มันก็ ไม่ได้สาระแต่ ถ้าเราตั้งจิตตั้งใจฟังด้วย การมีสมาธิ สิ่งที่พูด ที่ได้รับฟังอยู่ก็เป็นสาระสำคัญ เอาไว้น้อมจิตน้อมใจสะกิดเตือนใจพวกเราทั้งหลาย ก็ขอความเจริญในธรรม จงมีแต่ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ขออำนวยอวยชัย ปรารถนาสิ่งหนึ่งเพียงใด โดยอ้างอิงคุณพระรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จงปกปักรักษาญาติโยมทุกคนทุกท่านให้ปราศจากสรรพทุกข์สรรพโศกสรรพโรคสรรพภัยสรรพเคราะห์เสนียดจังไรจะหมดไปสิ้นไป มีความสุขมีความเจริญในอัตภาพร่างกายของความเป็นมนุษย์ ให้มีความเจริญก้าวหน้าในการประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม ยิ่งยิ่งขึ้นไป ทุกคนทุกท่าน เทอญ
สาธุ